ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ในชุดที่หนึ่งในวันที่สิบสามนะครับ ฮานอยวันที่สิบสามนะครับ ชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นสองนะครับ จอก็จะมีสอง หนึ่ง สอง สอง และก็สอง สี่นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นเก้านะครับ จะมีเก้าศูนย์และก็เก้าหนึ่งนะครับ เอาละครับเรามาดูผลของวันที่สิบสองกันบ้างนะครับ ในวันที่สิบสองฮานอยมัดรวมครับ เด่นสองนะครับ สองแล้วเมื่อวานผมเน้นสองศูนย์และก็สองสามที่เป็นตัวเด่นนะครับ ก็ปรากฏว่าสองศูนย์ออกศูนย์สองนะครับ พิเศษนะครับ ขอเข้านะครับ แต่ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ ที่ว่าสองอีกหนึ่งตัวก็มามาที่นี่เลยครับ มีมาเข้าหลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักหน่วยด้วยนะครับ ก็ถือว่ามาอยู่นะครับ ส่วนที่เสียดายสุดๆกันนี้ก็คือ ฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่นห้านะครับ ผมเน้นห้าห้า <coughs> ผมเน้นห้าหกนะครับ รองห้าห้านะครับ ห้าห้าเนี่ยมาจังเลยนะครับ ห้าสามห้าเก้าครับ หนึ่งห้าบ้างนะครับ โอ้โห มาแบบ เห็นแล้วเสียดายนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ แล้วถ้าเราสังเกตกันดูให้ดีนะครับ ห้าสามนะครับ ก็สี่สามนะ อ่า ขอไปครับ ห้าสามกับสี่แปด เป็นตัวที่ผมเน้นเมื่อวานเลยนะครับ ห้าสาม สามห้านะครับ ของเมื่อวานวันที่ เอ่อ ของวันที่สิบเอ็ดนะครับ ผมเน้นสามห้าไม่มานะครับ มาวันนี้ เน้นสี่ศูนย์กับสี่แปดนะครับ ให้สี่ศูนย์เด่นนะครับ ให้สี่แปดรองมาออกตัวรองแปดสี่นะครับ โอ้โห ก็แสดงว่าเขาดึง เขาดึงเบอร์เราไว้นะครับ ไม่ให้ออก โอ้ นี่ครับ สี่แปดกับห้าสามนะครับ แสดงเขาคงจะดึงไว้นะครับ ดึงเบอร์ให้ปวดใจนะครับ ผมเมื่อวานไม่ซื้อวันนี้ก็ออก อ๋อ เมื่อวานไม่ออกวันนี้ก็ออก โอ้โห พูดแล้วปวดใจ เอาละครับ ก็ผมจะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับ เด่นสองนะครับ ผมเน้นสอง สองหนึ่งกับสองสี่นะครับ ที่ให้เป็นตัวเด่นนะครับ รองก็จะเป็นสองสองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่นเก้านะครับ ผมเน้นเก้าศูนย์นะครับ รองเก้าหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับ เพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ